อุ้ยนี่คาเฟ่ตรงนี้ถ่ายสิ มีคาเฟ่เห็นปะใคร
สเต็ก
เอ้า
ทำไมอะ พอแล้ว พอแล้ว ทำไมอ่ะ
เขาจอดกัน
ไปแล้ว ไปไหน ไปไหน ลูกทุ่งไปไหน ไปไหน จอดเมื่อประมาณ 20 200 เมตรที่แล้วได้
ถ่ายดิถ่ายดิ
นะคะ คนนี้คือคนที่ไม่กลับรถนะคะ นะคะ คนดีมากค่ะสองคนนี้นะคะนี่นะคะ คนนี้นะคะ
ฉันก็รีบบีบแก
คนนี้นะคะ คนนี้นะคะเป็นคนที่
สู้ชีวิตอีกแล้ว
คนนี้นะคะ
ไม่ฟังเสียงอะไร
และคือในกล้องก็คือเห็นได้ยินทุกอย่าง
ไม่ปิด ไม่ปิด
ในกล้อง
คนนั้นอาจจะเขาเรียก
คือได้ยินทุกอย่างอะ
แล้วเขาเบิ้ลรถอ่ะ
คือแบบ ไปไหน เขาจอดแต่คาเฟ่จอดตั้งแต่100 เมตรที่แล้วก็ยังไม่เห็น โอ้ย ตายแล้วใครนี่ ใครนี่ ใครไม่จอดนี่ ใครนี่